สองวิธีเพิ่มเงินบำนาญให้สูงขึ้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวันเกษียณทุกท่านนะคะ หลายๆท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ออกจากมาตรา สามสิบสาม นะคะ และไปต่อมาตรา สามสิบเก้า ทำให้ฐานค่าจ้างของท่านลดลงนะคะ ตอนนี้เราลองมาดูกันนะคะว่ามีสองวิธีที่สามารถที่จะเพิ่มเงินบำนาญให้สูงขึ้น วิธีไหนที่ท่านสามารถทำได้และเหมาะกับตัวท่าน ลองมาดูกันนะคะ วิธีแรกนะคะก็คือการเพิ่มระยะเวลาของการส่งเงินสมทบนั่นเอง จากการที่เราทราบอยู่แล้วนะคะว่าการคิดเปอร์เซ็นต์ในการที่จะจ่ายเงินบำนาญให้กับผู้ประกันตนนั้น ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่จ่ายเงินสมทบนะคะ ถ้าในกรณีที่เราจ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือว่า สิบห้า ปีเราจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเรายังส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกๆ สิบสอง เดือนหรือทุกๆ หนึ่ง ปี เราก็จะได้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นการเพิ่มระยะเวลานั้นย่อมจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มเงินบำนาญได้ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวหนังสือสีขาวเนี่ยนะคะ ก็คือถ้ากรณีที่ส่งเงินสมทบตั้งแต่อายุ ยี่สิบสองถึงห้าสิบห้า ปีนะคะ รวมทั้งหมด สามสิบสาม ปีนะคะ คิดออกมาเป็นเดือนก็คือ สามร้อยเก้าสิบหก เดือน ค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีอายุถึง แปดสิบห้า ปี ดังนั้นรับเงินบำนาญตั้งแต่ ห้าสิบห้าถึงแปดสิบห้า ถือว่าได้รับเงินบำนาญทั้งหมด สามสิบ ปี ทีนี้เราลองมาคำนวณนะคะว่าเงินที่ได้รับทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแรกหรือว่า สิบห้า ปีแรกนะคะ เขาก็จะคิดเปอร์เซ็นต์เงินบำนาญอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สองร้อยสิบหก เดือนหลังนะคะ ก็คืออีก สิบแปด ปีหลังนะคะ เขาก็จะคิด สิบแปด ปีคูณด้วย หนึ่งจุดห้า ออกมาเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเอา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปรวมกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะคะเราก็จะได้รับเงินบำนาญอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็นำค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาคูณด้วย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะได้รับต่อเดือนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าสิบ บาทนะคะ ดังนั้นนะคะ รายรับของเราถ้าคิดต่อปีแล้วก็คือ แปดหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะคะ ถ้าเราคิดตลอดอายุที่เรารับ สามสิบ ปีนะคะ ก็เป็นเงินอยู่ที่ สองล้านห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาท อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเราเกษียณตอนอายุ ห้าสิบห้า เราส่งมาทั้งหมด สามสิบสาม ปี เราจะได้รับรายเดือนอยู่ที่เดือนละ เจ็ดพันห้าสิบ บาทนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะที่เป็นตัวหนังสือสีเหลืองนะคะตัวอย่างที่สองเนี่ยก็คือส่งเงินสมทบตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง จนถึง หกสิบ ปีนะคะอันนี้คืออายุ ห้าสิบห้า ยังไม่เกษียณส่งต่อไปอีก ห้า ปีนะคะรวมทั้งหมด สามสิบแปด ปีนะคะคิดเป็นเดือนแล้วก็คือ สี่ร้อยห้าสิบหก เดือน ค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายเท่ากันนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีอายุ ถึง แปดสิบห้า ปีนะคะคราวนี้เราลองมาคำนวณกันนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแรกนะคะหรือ สิบห้า ปีแรกเราก็จะได้รับอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอีก สองร้อยเจ็ดสิบหก เดือนหลังหรือว่า ยี่สิบสาม ปีหลังนะคะเราก็คูณปีละ หนึ่งจุดห้า เป็น สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็จะได้รับอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเราเอาค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาคูณ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้รับรายเดือนอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท พอเราคิดต่อปีเราก็จะได้มีรายรับต่อปีอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทนะคะเมื่อเราคิดนะคะว่าเราได้รับทั้งหมด ยี่สิบห้า ปี เอาไปคูณกับรายรับต่อปีนะคะเราก็จะได้รับทั้งหมดตลอดอายุของเรานะคะก็คือ สองล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถ้าเราลองเอาวิธีที่หนึ่งนะคะก็คือ ห้าสิบห้า ปีเกษียณเลยนะคะได้รับเดือนละ เจ็ดพันห้าสิบ บาทแต่ได้รับทั้งหมดอยู่ สามสิบ ปีจะได้รับเงินทั้งหมดอยู่ สองล้านห้า แต่ถ้าเราเพิ่มในส่วนของอายุในการส่งเงินสมทบเพิ่มขึ้นอีก ห้า ปีเราจะได้รับเงินบำนาญรายเดือนเพิ่มขึ้นเป็น แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน แต่เวลาที่เราได้รับก็จะลดลงนะคะเหลือ ยี่สิบห้า ปี คิดออกมาเป็นเงินแล้วก็คือ สองล้านสี่ ถ้าเราเอาสองตัวอย่างนี้มาเปรียบเทียบกันนะคะโดยการเพิ่มเวลาในการจ่ายเงินสมทบมากขึ้นนะคะเราจะเห็นว่าตัวหนังสือสีเหลืองนะคะเราจ่ายเงินสมทบมากขึ้นอีก ห้า ปีทำให้เงินบำนาญต่อเดือนเราเพิ่มขึ้นเป็น แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะจากเดิมที่ ได้รับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าสิบ นะคะแต่เวลาที่เราคิดว่าเราจะได้รับทั้งหมดนะคะกี่ปีพอเราเอาคูณกลับไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเราได้รับทั้งหมดอยู่ที่ สองล้านสี่ นะคะในขณะที่วิธีแรกนะคะเราส่งเงินบำนาญเนี่ยถึงแค่ ห้าสิบห้า ปีนะคะแต่ว่าเราได้รับ ระยะเวลานานกว่านะคะพอคิดออกมาเป็นเงินที่ได้รับทั้งสิ้นเนี่ยเป็นถึง สองล้านห้า ท่านก็ลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าหากว่าตอนนี้นะคะในแต่ละท่านเนี่ยอยากจะเพิ่มในเรื่องของเวลาไปเพื่อให้เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นเนี่ย แบบไหนที่จะทำให้คุ้มมากกว่ากันนะคะ อันนี้คือในวิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือเพิ่มในเรื่องของเวลานะคะ วิธีที่สองนะคะ เป็นวิธีของการเพิ่มค่าจ้าง หกสิบ เดือนสุดท้ายนะคะ เนื่องจากว่าประกันสังคมเนี่ยเวลาที่จ่ายเงินบำนาญให้เราเนี่ยเขาจะคิดค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนำมาคูณกับเปอร์เซ็นต์ที่เราคิดตามระยะเวลานะคะ ดังนั้นเนี่ยการเพิ่มค่าจ้าง หกสิบ เดือนสุดท้ายก็จะทำให้ฐานค่าจ้างของเราสูงขึ้นนะคะ เพื่อสนับสนุนว่าการเพิ่มค่าจ้างเนี่ยสามารถที่จะทำให้เงินบำนาญเราเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ในตัวหนังสือสีขาว สมมุติว่าเราส่งเงินสมทบนะคะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสองถึงห้าสิบห้า ปี รวมทั้งหมด สามสิบสาม ปีนะคะ สามร้อยเก้าสิบหก เดือน ค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เรารับเงินบำนาญไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ แสดงว่าเรารับเงินบำนาญทั้งหมด สามสิบ ปี วิธีคิดนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแรก หรือว่า สิบห้า ปีแรกเราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สองร้อยสิบหก เดือนหลัง หรือว่า สิบแปด ปีหลัง เราได้อีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราจะได้รับทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะคะ เราก็นำ หนึ่งหมื่น บาทมาคูณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะได้รายเดือนอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาท คิดมาเป็นต่อปีนะคะ เราจะได้รับอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ถ้าเรารับทั้งหมดอยู่ สามสิบ ปีนะคะ ก็เป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท นี่คือ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ กรณีที่เรามีฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ทีนี้เรามาดูตรงที่ตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวหนังสือสีเหลืองเนี่ยนะคะ ก็คือส่งเงินสมทบมาเท่ากันเลยนะคะ อายุ ยี่สิบสองถึงห้าสิบห้า ปี ส่งมา สามสิบสาม ปีเท่ากันเลยนะคะ แต่ว่าค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลองมาคิดดูนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแรกนะคะ หรือว่า สิบห้า ปีแรกได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สองร้อยสิบหก เดือนหลัง หรือว่า สิบแปด ปีหลังนั้นได้อีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมรับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่ากับตัวอย่างแรกเลย เนื่องจากว่าระยะเวลาเท่ากันนะคะ แต่รายรับต่อเดือนนะคะ ของตัวอย่างที่สองเนี่ย จะเอา สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปคูณด้วย ค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดังนั้นเนี่ยรายรับต่อเดือนกลายเป็น เจ็ดพันห้าสิบ บาทนะคะ ดังนั้นรายรับต่อปีกลายเป็น แปดหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะคะ พอเราเอาไปคูณด้วยจำนวนปี สามสิบ ปีเท่ากัน กลายเป็นว่าเราได้รับอยู่ที่ สองล้าน ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาท สองวิธีนี้จะเห็นว่าการเพิ่มฐานค่าจ้าง หกสิบ เดือนสุดท้ายนั้นมีผลต่อในเรื่องของเงินบำนาญค่อนข้างจะเยอะนะคะ ท่านต้องกลับไปคิดนะคะว่าของตัวท่านท่านสามารถที่จะเพิ่มระยะเวลา หรือท่านสามารถที่จะเพิ่มในเรื่องของตัวค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย อันไหนคุ้มกว่ากันนะคะ เพราะว่าแต่ละคนนั้นมีฐานที่แตกต่างกันนะคะ สำหรับวิธีการที่สองเนี่ยนะคะ จะเหมาะสำหรับใครได้ลาออกจากมาตรา สามสิบสาม นะคะ และมีเงินเดือนค่อนข้างสูง แล้วท่านไปต่อมาตรา สามสิบเก้า ทำให้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของท่านต่ำลงนะคะ สมมุติว่าท่านไปอยู่ในมาตรา สามสิบเก้า ห้า ปี แสดงว่าตัวท่านเองก็จะกลายเป็นค่าจ้างเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าใครอยู่ไม่ถึงนะคะ สมมติว่าไปอยู่แค่ปีเดียวนะคะ แสดงว่าท่านจะเป็นมาตรา สามสิบสาม อยู่ สี่ ปี แล้วก็เป็นมาตรา สามสิบเก้า อยู่ที่ หนึ่ง ปี ก็เอามาเฉลี่ยกัน มันก็จะฉุดลงไปได้อีกนิดหน่อยนะคะ แต่สำหรับใครที่พอมาคิดแล้วนะคะ และคิดว่าถ้าหากเป็นแบบนี้เราสามารถที่จะกลับเข้าไปสู่มาตรา สามสิบสาม นะคะ แล้วไปรับเงินเดือนสูงๆ เพื่อให้ฐานค่าจ้างของเราสูงขึ้นได้หรือเปล่า สามารถทำได้นะคะ ถ้าท่านอายุไม่มากจนเกินไป แล้วท่านสามารถที่จะไปสมัครงานได้อยู่นะคะ ท่านก็สามารถที่จะไปเพิ่มตัวฐานค่าจ้าง หกสิบ เดือนสุดท้ายของตัวเองขึ้นมาได้นะคะ สองวิธีนี้นะคะ ขอให้ท่านพิจารณาด้วยฐานข้อมูลของตัวท่านเองนะคะ เนื่องจากว่าแต่ละท่านนั้นมีฐานข้อมูลที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราจะคิดแทนคนอื่นไม่ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมแบ่งปันสร้างสรรค์สังคมผู้สูงวัยให้มีความสุขนะคะ ช่วยกดติดตามกด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สร้างคลิปดีๆนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ